สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้ใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับboopayaนะครับ สามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง และแปะไว้ที่หน้าจอนะครับ ช่วงการอ่านไพ่นะครับ จะแบ่งออกเป็นครึ่งหน้ากับครึ่งหลัง ครึ่งหน้าจะเป็นการอ่านภาพรวมของชาวมังกรและลัคนามังกรในช่วงเดือนมีนา ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการตรวจสอบในลักษณะของสามสถานะ ก็คือคนโสด คนมีคนคุยแต่ไร้สถานะ แล้วก็คนมีคู่แบบชัดเจนแล้วนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับ ในช่วงเดือนนี้ได้ The Empress เกิดขึ้น ไพ่ใบแรกเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เป็นไพ่ที่สนับสนุนส่งเสริมให้กับดวงของคุณ มีแนวโน้ม มีทิศทาง เป็นในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคง ยั่งยืนมากขึ้น ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่ค่อยโอเคนะครับ เดี๋ยวจะอ่านไพ่ต่อไปให้ฟังว่าโดยรวมของคุณยังสามารถมีแนวโน้มทิศทางที่คุณจะเป็นตัวจริงให้ กับตัวเราเองได้นะครับ หรืออาจจะมีคนที่เข้ามาให้คอมมิตความหวังการเติมเต็มความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับตัวคุณได้ ก็เป็นไพ่ The Empress นั่นเอง ดังนั้นขอให้ชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะครับ พยายามอดทนตั้งใจในการที่จะทำทุกอย่างเพื่อความรักความสัมพันธ์ที่ให้เกิดความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ความเป็น ความรักที่สถาพรมากขึ้นประมาณนี้นะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือในดวงชะตากำลังมีดาวพฤหัสบดีทับลัคนานะแล้วก็มีดาวเสาร์ทับด้วยเนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีจะออกไปที่ราศี กลุ่มนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนั้นเริ่มที่จะเหมือนกับผ่อนคลายไปแต่มันก็จะต้องระมัดระวังตรงที่ว่า ดาวเสาร์จะทับลัคและเป็นพินทุบาทในลักษณะของตนุลักษ์ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองบ้างถึงแม้ไพ่จะบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความรักความสมบูรณ์ในเรื่องของสิ่งที่ดีแต่ ถ้าเมื่อดาวพฤหัสบดีนั้นยกขึ้นไปที่ราศีมังกรในช่วงปลายเดือน มีนาคมแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเริ่มจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ปัญหาเนี้ยคุณอาจจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกสักนิดหนึ่งเนื่องจาก Queen of Swords เกิดขึ้นคุณอาจจะรู้สึกกดดันรู้สึกเหมือนกับมี พลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้กระตุ้นความรู้สึกอารมณ์ต่างๆที่ทำให้ตัวคุณหงุดหงิดฉุนเฉียวใจวิตกกังวลหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาด้วยความเป็นพินทุบาทของดาวเสาร์คือดาวตนุรักษ์ด้วยดาวแห่งธาตุดินที่ยิ่งใหญ่มาทับตัวมันเลยทำให้รู้สึกเหมือนกับเรามีภูเขาทับอกนะครับมันเลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเหนื่อยหนักแบกภาระแล้วก็ต้องต่อสู้ต้องอดทนราชินีถือดาบเกิดขึ้นหมายความว่าเราต้องพยายามเอาชนะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าโดยรวมคุณยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แค่ต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะครับพยายามมีเหตุผลมากๆดาวเหตุผลคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรออกไปนำหน้าลัคนายังมีผลต่อลัคนาอยู่ดังนั้นพยายามใช้เหตุผลให้มากๆคุณก็ยังสามารถประคับประคองความรักไปได้ในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ตัวตนมันเป็น Empress เนาะแปลว่ายังไงก็ยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีดังนั้นใครที่มีปัญหาที่ต้องระหองระแหงใจกันหรือยังคงต้องต่อสู้กันแบบนี้นะหรือบางคนอาจจะถูกบล็อกโซเชียลไปเลยก็มีนะเพราะว่า Eight of Swords เกิดขึ้นแปลว่าบางทีเราอาจจะถูกบล็อกโซเชียลมีเดียได้มีปากเสียงกันมีการต่อสู้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันจนต้องถูกบล็อกโซเชียลเกิดขึ้นเลยสำหรับบางคนเนาะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่ Queen of Swords เกิดขึ้นคือการทะเลาะเบาะแว้งกันการมีปัญหาใจกันมีความคิดความต่างกันจนต้องถูกบล็อกโซเชียลนะครับ Eight of Swords คือมืดแปดด้านการถูกบล็อก เนาะในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของสังคมเนี่ยบางทีเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเขาอาจจะบล็อกเราหรือเขาอาจจะไม่ได้ให้ความ สนใจหรือความอะไรที่มันเหมือนกับว่าปฏิสัมพันธ์กับเรามากเท่าที่ควรแล้วก็คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามืดแปดด้านได้เหมือนกันเพราะ Eight of Swords เนี่ยยังไงก็คงต้องใช้เวลาในการเยียวยากับตรงนี้เพราะว่าทุกสิ่งมันจะมีโอกาสของคุณนะนะครับที่จะต้อง มีโอกาสจบเลิกลากันไปบางคนอาจจะแค่ถูกบล็อกนะครับแต่ยังไม่เลิกแต่บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเลิกกันในสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นไปได้เนื่องจากอิทธิพลของดาว Tower นะครับแล้วก็ Eight of Cups เนี่ยมาบ่งบอกว่าการทะเลาะเบาะแว้งของคุณบางคนอาจจะต้องจบเลิกลากันไปเพราะแปดถ้วยคือการละทิ้งทุกอย่างแล้วเดินไปข้างหน้าพูดง่ายๆคือคุณสามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าได้สำหรับบางคนที่มีปัญหาแล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็เดินไปหาสิ่งที่ดีกว่านะครับหรือ move on ไปในสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้นได้คุณก็จะค้นพบกับความรักที่ดีใหม่ในอนาคตข้างหน้าหรือบางคนอาจจะมีโอกาสของการที่คุณต้อง เดินออกจากสถานะความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้คือพูดง่ายคือหมายถึงว่าเขาเรียกว่าห่างกันสักพักหนึ่งก่อนเนาะบางคนอาจจะต้องห่างกันก่อนเพื่อที่จะสงบจิตสงบใจกันทั้งคู่เพราะว่าบางทีถ้าเราทะเลาะกันเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการที่ต้องฟื้นฟูจิตใจ หรือว่าอาจจะต้องดูในสถานการณ์กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านมาประมวลทุกอย่างหรือต้องตกผลึกในเรื่องของสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก่อน คุณถึงจะสามารถยุติทุกอย่างได้นะครับไพ่ The World มาบอกว่าคุณสามารถที่จะจบลงในสถานการณ์ แล้วคุณสามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลง The World คือการ change รูปแบบนะครับ แล้วก็ไพ่ Temperance ก็หมายถึงการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน สองใบนี้มามีบทบาทและมีอิทธิพลต่อตัวคุณที่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ไปอีกรูปแบบหนึ่งทำให้ทุกอย่างสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้ หรือสามารถที่จะตกลงในลักษณะของการมีแนวทางทุกอย่าง โดยแบบเขาเรียกว่ามีมีแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ แบ่งกันคนละครึ่งเนาะก็จะทำให้เราสามารถที่จะประนีประนอมกันได้ หรือสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาความรักความสัมพันธ์ บางคนมีมือที่สามแบบนี้ก็สามารถเคลียร์ความรักได้ตรงนี้นั่นเองเนาะก็ขอให้ชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกอย่างเนี่ยพยายามตัดอารมณ์ ความรู้สึกความเครียดความกดดันของตัวเองให้ได้นะครับ แล้วทุกอย่างมันก็น่าจะมีแนวโน้มหรือทิศทางที่มันแบบโอเคแหละ หรือมีการปรับไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับ พยายามเรียนรู้กับทุกสิ่งที่คุณเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามปรับแก้ไขมันซะ King of Cup King of Cup เนี่ยมันแปลว่าประสบการณ์ความรักที่เราได้สั่งสมมาในอดีต ความผิดหวัง ความเสียใจ ความวิตก ความกังวลต่างๆ คุณผ่านมาหมดแล้วแหละ ขอให้คุณแก้ไขมัน แล้วก็เลือกทางเดินที่ถูกต้อง แล้วรอคอยทุกอย่างก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นข้อดีตรงที่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบช้าๆ เพราะว่าสังเกตดูว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง จิตใจที่เหมือนกับหนักแน่น แล้วก็เป็นม้าที่ค่อยๆย่างค่อยๆเดิน หมายความว่าทุกอย่างจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็มีการจบทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างยังสามารถเริ่มต้นได้อีกครั้งหนึ่งแน่นอน เพราะว่าไพ่ของ The World มันแปลว่าการจบและการเริ่มต้นฟื้นฟูได้อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆมีโอกาสของการ มีความหนักแน่นความมั่นคงสถาพรมากขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่า อิทธิพลของไพ่บ่งบอกว่าถ้าเรามีปัญหากันเนี่ยมันเกิดจากความไม่เข้าใจกัน หรือเกิดจากการที่อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจกัน การมีปัญหาหรือการที่มีความรักที่เหมือนกับไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร ก็เลยทำให้มันมีปัญหามีช่องโหว่ที่เราต้องแก้ไขต้องปรับปรุง พยายามหนักแน่นมั่นคงแล้วคุณก็จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ตรวจสอบสถานะกันสำหรับคนโสดคนคุยแล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะครับ เริ่มจากคนโสดกันก่อนสำหรับชาวมังกร ขอไพ่ให้สำหรับคนโสดชาวมังกรนะครับ อัศวินถือดาบนะครับเด็กถือไม้แล้วก็เดอะซัน โอเคครับสำหรับคนที่เกิดชาวมังกรคนโสดมีโอกาสที่คุณจะมีคนมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณโดยเฉพาะคนที่เป็นอาจจะเป็นเด็กกว่าก็ได้หรือเป็นคนวัยกลางคนก็ได้เป็นทั้งธาตุไฟและธาตุลมมีโอกาสมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุลมทั้งวัยกลางคนและก็วัยเด็กเนาะที่จะมาติดต่อกับตัวคุณได้ก็พยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าไพ่อัศวินถือดาบยังบ่งบอกว่าบางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะมีโอกาสที่จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้แหละจากไพ่เด็กถือไม้นะแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างจะค่อยๆเติบโตแล้วก็มีความหวังมีความเจริญรุ่งเรืองที่ดีกับความรักความสัมพันธ์ที่จะคุยกันและพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ดีแสดงว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากเลยสำหรับชาวมังกรนะครับจะได้คู่หรือจะได้คนที่เข้ามาคุยก็ได้เช่นกันหรือคนที่จะมีคนเข้าหากับตัวคุณบางทีคนที่เข้าหากับตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนจริงจังก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เนาะแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแหละทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเติบโตเดินไปทีละก้าวด้วยกันเรียนรู้ปรับความเข้าใจกันไปเรื่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะแล้วทุกอย่างก็จะมีแสงสว่างนำทางให้กับตัวคุณสำหรับคนโสดเพราะว่าไพ่แปดดาบเนี่ยมันแปลว่าถูก ที่มีความไม่ชัดเจนนะแล้วก็คุณก็จะได้ความชัดเจนมากขึ้นนะสำหรับคนที่เป็นโสดเนาะจะได้ คนที่เข้ามาติดต่อกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแสดงว่าคนโสดเนี่ยถือว่าดีต่อไปเราจะมาดูคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะว่าเมื่อไหร่ในเดือนนี้จะมีสถานะหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ ขออภัยให้สำหรับคนที่มี คนคุยแต่ยังไม่มีสถานะสำหรับชาวมังกรนะครับหนึ่งเหรียญ แปดดาบ แล้วก็เก้าเหรียญโอเคครับแสดงว่าคนที่คนคุยแต่ยังไร้สถานะเนี่ยมีโอกาสในทิศทางที่ดีแหละถึงแม้ปัญหาของคุณนะครับมืดแปดด้านนะแปดดาบเนี่ยขึ้นมาอีกหนึ่งใบเนาะไพ่ นะครับก็จะเป็นไพ่ที่นี่เห็นไหมครับมันเป็นพลังงานรุนแรงสำหรับคนที่มีคนคุยเนี่ยคุณยังแบบยังไม่เห็นแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีความมั่นคงความยั่งยืนได้เลยหรือว่าความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่คุยกันเนี่ยมันยังไม่ก่อเกิดคือเรายังมองภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะชอบเราไหมเขาจะโอเคกับเราไหมเขาจะคอมมิตกับเราไหมหรือเขาจะยังคิดยังไงกับเรารู้สึกเหมือนกับเขาไม่ค่อยเติมเต็มกับความรู้สึกบางทีก็ หายหายมามาหายหายรู้สึกเหมือนเขาไม่ค่อยเติมเต็มกับความรู้สึกนะครับอะไรประมาณนี้ทำให้คุณวิตกกังวลนะเครียดแล้วก็คิดมากเหมือนกันแปดดาบมันเลยทำให้คุณไม่รู้สึก กับสิ่งต่างๆที่ว่าจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ยังไงอะไรประมาณนี้คุณก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเราก็ต้องอยู่เป็นโสดไปก่อนอะไรแบบนี้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกนะครับว่าคุณพยายามแต่งตัวให้ตัวเองดูหรูหราดูดีมีเสน่ห์สักนิดหนึ่งเนาะแล้วก็พยายามคุยกับเขา ในลักษณะของการที่ไม่ยึดติดกับสถานะมากเกินไป เดี๋ยวเขาพร้อมเขาก็จะให้คอมมิตกับตัวเราเองแหละหรือเขาก็อาจจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์แหละเพราะว่า Eight of Pentacles มันแปลว่าจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงหรือมีโอกาสที่เขาจะให้ สิ่งที่ดีกับตัวเราได้อีกครั้งหนึ่งก็คือไพ่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญมันหมายถึงชัยชนะหนึ่งเหรียญมันหมายถึงในลักษณะของการที่เขาจะมีโอกาสของการลงหลักปักฐานกับเราได้มากขึ้นหรือเขาอาจจะมาโฟกัสกับเราได้มากขึ้นแสดงว่าสถานะความรักของ ชาวมังกรสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ยังไร้สถานะมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปถึงความมั่นคงได้จากหนึ่งเหรียญเนาะแสดงว่าอย่ารีบนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเราควรที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็พยายามทักแชทเขาให้น้อยลงแล้วก็พยายามคุยกับเขาน้อยลงนิดนึงไม่ต้องคุยกับเขาตลอดเวลาก็ได้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกับเรามามากขึ้นเองหรือเขาอาจจะให้ความสำคัญกับตัวเราเองมากขึ้นหนึ่งเหรียญเห็นไหมครับมันมีไพ่ปรากฏขึ้นมาถึงสองใบเนี่ยพลังงานมันก็จะรุนแรงในลักษณะของการที่คุณมีโอกาสจะได้คอมมิตหรือได้สิ่งที่ดีหรือมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนที่คุยจะอัพสถานะได้มากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทีนี้เรามาดูคนที่มีคู่แล้วเนาะว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวมังกร The Chariot นะครับ The Emperor แล้วก็ไพ่ Nine of Wands เกิดขึ้น คือสถานะความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเลยเพราะมันเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างอยู่ในคำว่าสงคราม อาจจะมีปัญหากันหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะว่า The Chariot เนี่ยแปลว่าการที่อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันก็ได้หรืออาจจะเป็นภาวะของการที่ต้องมีการทะเลาะกันก็อาจจะเป็นไปได้ถึงแม้จะลงหลักปักฐานในลักษณะของความรักที่มีความมั่นคงแล้วแต่กลับมีปัญหาที่ต้องเดินทาง อยู่เสมอๆไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันต้องเดินทางไปไปมาๆซึ่งกันและกันเนาะมันเลยทำให้เหมือนกับมีช่องว่างระหว่างกันมากขึ้นแล้วก็ไพ่ขุนศึกก็มาพร้อมกับ The Emperor ด้วย The Emperor ก็แปลว่าขุนศึกอีกเหมือนกันแปลว่าความรักของเราบางทีเราอาจจะมีการเอ่อเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางเขาหรือทางเราไพ่อาจจะสลับกันได้เนาะบางทีเขาอาจจะเรียกร้องกับเราหรือเราอาจจะเรียกร้องกับเขาเหมือนกันหรือบางคนอาจจะต้องงัดข้อต่อกันมากขึ้นในลักษณะของความเป็นความรักที่ดีแต่กลับต้องมาเผชิญหน้าต่อกันแล้วก็มีความบาดหมางใจกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีลักษณะของ Nine of Wands เกิดขึ้นคืออาจจะแบบมีความเร่งร้อนการเร่งรีบมีปัญหาใจกันอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันค่อนข้างแบบไม่ค่อย ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง แต่ถามว่าความรักความสัมพันธ์มีโอกาสลงตัวไหม มันก็มีโอกาสลงตัวแหละ แต่อยากให้มีคนใดคนหนึ่งที่ต้องยอมให้กัน ถ้าเขาไม่ยอมเราก็ต้องยอม ถ้าเกิดเราไม่ยอมเขาก็ต้องยอม ดังนั้นต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องยอมแหละ และทุกอย่างจะจบลงได้ แต่ถ้าเกิด ต่างคนต่างไม่ยอมความรักมันก็อาจจะไปต่อไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันต้องปะทะกันต้องมีความระหองระแหงใจกัน ดังนั้นชาวมังกรลัคนามังกรที่มีคู่แล้วต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็การมีอีโก้ต่อกันยึดติดเกินไปด้วยเช่นกันนะครับ มีระยะห่างต่อกันสักนิดนึงแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันแล้วก็พยายามยอมคู่สักนิดหนึ่งเนาะไม่ต้องเอาเป็นเอาตายกันก็ได้ ทุกอย่างเนี่ยมันมีแนวทางในการที่เราจะประนีประนอมกับเขาได้อยู่แล้ว เพียงแค่เราต้องถอยห่างกันคนละก้าวบางทีอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ